ดูเบะดูเบะ
เบะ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 
ใบหม่อนมองกล้องหนู โอ้คุณพ่อพอเลย เป็นไรคะบอกพี่สิ ใครแกล้ง เฮ้ยพอดี
อย่า เอาละ
นะ
อาบน้ำก็ได้
9 โมง
ตาย
โอ้ใครว่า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  ใคร
ใกล้ลิ้นจะน้องร้องไห้
ใคร ใครมันว่าวะใครมันว่าวะ
ทำไม
อาบน้ำไป เตรียม
ใกล้แค่นี้ก่อนนะไก่
เอาห่อไปทิ้ง เอามายาอุ้มยาอุ้ม เอาไหนเล่า ไอ้จิ๋มเขา ไอ้จิ๋มเขาเนี่ยไอ้จิ๋มเขาลูก โอ้ ใครว่าโอ้โหพ่อเหรอ
ของแม่
พ่อแกล้งเหรอ
ยาย
นู่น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 
แอคท่าด้วย อ๋ออย่าบังน้องเนี่ย อย่าบัง
ของนี่ไปเก็บไม่อยู่
ลูเบะลูเบะ
ไม่ให้ถ่ายเขาไม่ให้ถ่ายไก่ น้องเขาไม่ให้ถ่าย
พอแล้วนะพอ